พี่เต๋อบอกมาว่าตัวพี่เองเกิดปัญหาคือเรื่องของช่องท้อง
อืม ฮะ
อย่างไรพี่
ผมไปตรวจพบโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารนะครับ
อืม
บ่อยๆเสร็จแล้วมันก็ไม่อยากจะเป็นโรคเวรโรคกรรมครับช่างมันเถอะมันจะเกิดก็เกิดไปเถอะอืมเราอยู่ก็ได้มาตั้งหกสิบสามปีแล้วมันจะไปเมื่อไหร่ก็ช่างมันเถอะจะไปคิดอะไรมันมาก
อืม อืม เล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปตรวจเจอตอนนั้นไปเจออะไรยังไง
ผมขี้ดำมากขี้เป็นน้ำมันเครื่องเลยอ่ะ
อืม
เออสองสามวันนะแต่ไม่ได้บอกครอบครัวนะ
อืม
เออไม่ได้บอกเมียบอกลูกบอกเอ๊ะทำไมกูขี้ดำจังวะแต่คงไม่เป็นไรมั้งแต่กินกาแฟเยอะนึกในใจอะนะผมคือคนชอบดื่มกาแฟกินกาแฟกินกาแฟเยอะกว่าขี้ดำขี้เป็นน้ำมันเครื่องดำเมี่ยมเลยผมถ่ายรูปเอากล้องถ่ายรูปแล้วไปดูใน Google Search ดูเขาอาจจะบอกว่าอาจจะมีแผลในกระเพาะอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โอเคไม่เป็นไรอาจจะเป็นแผลในกระเพาะหรืออะไรเสร็จแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งถ่ายเช้าหุ้ยเพลียขึ้นไปนอนนอนเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมากินข้าวกินอะไรอ่ะจะออกไปนอกจะอาบน้ำปวดท้องก็บอยเชื่อไหมผมไปนั่งขี้แล้วแบบเหงื่อออกมันโอ้โหเหงื่อแบบเป็นน้ำเลยอ่ะโถส้วมผมนี่เปียกหมดโดยที่ผมไม่ได้ใช้น้ำฉีดน้ำอะไรนะมันไม่ปวดท้องไม่ปวดไม่เจ็บอะไรเลยแต่พอลุกขึ้นมาปุ๊บวูบเลยครับโชคดีเมียขึ้นมาบนห้องบอกเอ้ยทำไมพี่ไปแต่งตัวตั้งนานแล้วก็เลยเปิดประตูเขาเห็นผมฟุบฟุบอยู่อย่างเงี้ยเหงื่อเต็มตัวเลย
สาเหตุที่ดำมันเกิดจากอะไรพี่
เขาบอกว่ามันในกระเพาะผมเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณหมอเขาบอกเป็นแผลเป็นอะไรไม่รู้อะเสร็จแล้วไม่มีแรงลูกเมียก็ประคองส่งโรงพยาบาลตอนที่ลงมาจากบ้านผมยังไม่รู้ตัวขึ้นรถมาไม่รู้ตัวไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นไฟอย่างงี้ไฟเอาได้โรงพยาบาลนอนสักไม่รู้ใครตกใครมากันเต็มเลยหมอเนี่ยเข้าห้อง
อืม
ไอ ซี ยู สายเสยอะไรเข้าเต็มที่ถ่ายรูปมันแหละรูปถ่ายรูปสายระยงระยางเข้าเต็มหมดไปเจอแผลเป็นแผลเล็กๆในกระเพาะอาหารเป็นเชื้อมะเร็ง